ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาตามแนวทางนะครับ แนวทางของแม่หอมหวนปู่ตานะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับแนวทางของแม่หอมหวนจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็มีสายบุญนะฮะมาร่วมทำบุญกับแม่นะครับ ผมมาร่วมสร้างนะครับสร้างวัดสร้างวาอารามเราเนี่ยนะครับเนาะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราเข้ามาสอบถามแนวทางของแม่หอมกันครับผม
ค่ะ
กรุงไทย
ทางนี้ทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี
ครับ
แม่เนาะค่ะเนาะโอ
ค่ะ
สวัสดีคร
๊ย
ค่ะหวัดดีก็
ับ
ดีใจนำเด
พร้อมลอตเตอ้รี่อาญะ
อค่ะ ป๊าด06บ่ค่ะน่ะ
ค่ะ
เอเล่พี่น้อง
เอเล่เลยพี่น้องโอ้ยสาธุ
คุณครับ
เอามีแต่สิจามเลย
สาธุค่ะ
เอเล่เลยครับพี่น้อง
<laughs> ถึก
เอเลยมีแต่06ค่ะอันรอบสุดท้ายแม่ครูไปหาซื้อ60บ่ได้ค่ะได้06ชุดละ5ใบเลยค่ะ
โอ้ค่ะสิได้
ค่ะมีแต่ชุดละ5ใบเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับอันนี้เลขท้ายเนาะค่ะนี่
ท้ายลอตเตอรี่
เลขท้าย 236เด้อค่ะเด้อ
โอ
เลขท้ายสามตัวก็ได้พี่
้สอง
ค่ะเลขท้าย
น้อง
เลขท้ายสามตัว
3ตัวก็แม่นนี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะแล้วก็พร้อมทั้ง
236
เลขหน้าเนาะค่ะ 736เนาะค่ะ
ครับผม
มาเต็มเต็มพี่น้อง
736โอ
ค่ะ
แตกคักแตก้แน่ครับผม
ได้เทิงเลข
มันมี
ค่ะ
หน้าเลขท้าย
หมองฟิวพี่น้อง
<laughs>
ค่ะนี่ละด้วยบุญบารมีปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
มื้อนั้นปู่เราให้ไปหยิบแจกคนเนาะค่ะทางบ้านทางวัด
ค่ะ
โพชุ่มคือสิได้หลายคนอยู่เนาะค่ะ
ประชุมกัน ครับ
ค่ะ
เพิ่นปู่ให้ไปแจก100ใบปู่ให้ไปหยิบ90กับ60 กลับ
โอ
ครับ
ตกกลับ
อื้ ม
แล้วก็วัดปูเททอง
ค่ะแม่ครูว่าโอ๊ยก็มีแต่6006เอาตัวอื่นใส่แล้วซั่นแม่ครูว่าไปแจกคนละได้
<laughs> เอเล่
ค่ะ
ได้ฮอดท้ายค่ะท้ายก็มีเพราะว่ายอดผ้าป่าเนาะค่ะมันลงท้ายด้วยตัวใดก็เอก4
อยู่ครับ ครับ
540บ่
540
540ค่ะ
เลขท้ายสามตัวครับพี่น้อง
ค่ะนั่นได้เลขท้ายสามตัวเขาเจ้าแกล้งมาอยู่พระอาจารย์ก็ว่าเพิ่นได้หกใบว่าซั่น
คนใดหลายอยู่
เพิ่นว่า
ครับ
รถที่เพิ่นไปซอยในงานว่าซั่นว่าเลขท้าย ให้ว่ายอดผ้าป่ามันได้30,000กว่านั่นล่ะค่ะลงท้ายด้วย540แต่มื้ออื่นอย่าลืมเด้อค่ะไปลุ้นอยู่
ครับ อืม
วัดโนนจำปาเนาะค่ะ
วัดโนนจำปาพอกันจังหวัดโนนจำปาครับพี่น้อง
ค่ะให้ FC มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสำหรับมื้อนี้นะคะ คุณแม่เพิ่นเดินทางมาจากขอนแก่นนี่ล่ะค่ะเพิ่น
นี่ครับพี่น้อง
สิมาร่วมบุญนำเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้โชคเนาะค่ะได้โชคระวังหกว่าซั่น
ค่ะ
ระวัง
แล้ว
ระวังหก
หกเลย
ค่ะแล้วเพิ่นก็เบิ่งคลิปสุดท้ายเนาะค่ะคลิปสุดท้ายคือปู่บอกว่า อันรถอันอิหยังก็รถอันยิ้มเนาะค่ะ
ค่ะโอ้ยเข้าจังๆเลยท้าย
รถของยิ้ม
จะยิ้มไป
ยิ้มเอ้ย
06
ล้างรถ
ยิ้มเออไปล้างรถยิ้มไปล้างไปล้างคันอยากได้รางวัลวันที่16สิได้โชคคันบ่ล้างบ่ได้เด้เลาว่าคันบ่ไปล้างรถ
ครับ
ท้าย 06
เลขท้ายรถเพิ่นก็ 4106เนาะ
แม่นนี่แหละมอง FC ว่าอันอาจารย์แหล่เป็นหยังคือหยังว่าเต็ม
โอ้ได้คักๆ
เออ
เต็ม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 
<laughs> ว่าแม่นอาจารย์แหล่ถูก
บ่แม่นอาจารย์แหล่ได้อพี่น้องป้ายทะเบียนรถตะยิ้มพี่น้อง
ว่าแม่นอาจารย์แหล่ได้หลายว่าติเต็มๆ
เออเข้าใจผิดแม่นบ่
เข้าใจผิดครับพี่น้อง
เต็มๆว่าติ
ค่ะนั่นล่ะอันได้เต็มๆเนาะค่ะผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็แนวก็คือแม่ครูไปเน้นเนาะค่ะก็ว่า1991เนาะค่ะกับ 90เนาะค่ะแต่ว่าปู่ก็บ่เตือนอยู่เนาะค่ะว่าระวังหกระวังหก
ค่ะ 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 อื
ครับ
รอบสุดท้ายปู่ว่ามีโค้งสุดท้ายเด้อ
ม ค่ะ
คันกินน้ำบักพร้าวปู่ว่าจั่งซี้เอาพ่อสิเปรียบเทียบให้ฟังเอาน้ำบักพร้าวใส่ขันลองเบิ่งแล้วก็ขี่รถหม้องทางโค้งเลาว่าขี่แรง
ครับ
อืม
แรงแล้วมันสิหกบ่พ่อว่าจั่งใดก็หกจั่งใดก็หกว่าซั้น
อื
ครับ
มแม่นมาหกอีหลีค่ะ
แล้วปู่เลาก็ย้ำให้ฟังค่ะ
อืม
ค่ะรอบสุดท้ายแล้วก็บัดนี้เพิ่นแต่งขันแม่นบ่ปู่ก็ไปซูนจานให้มันล้มลงนั่นน่ะนั่นเห็นบ่หกอีหลีเลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
อืม
แล้วเลาก็ ไปท้วงรถคักไปท้วงรถอั่นยิ้มแล้วรวยน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท้วงรถยิ้มว่ายิ้มเอ้ยคันอยากได้โชคได้หมานให้ไปล้างให้มันทันวันที่16เด้อให้ไปล้างออกล้างออกว่า
ค่ะ
ครับ
ซั้นเลาว่า
<laughs>
ล้างออกติปู่แม่นดากรถแดงจึ่งครึ่งอยู่เลาว่า
อืม
อั่นอย่าให้พ่อจ้างเถาะรถเจ้าของก็ได้เลาเลยว่าจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คันผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ว่าปู่ได้เว้าจริงบ่หรือว่าเว้าออกแล้วจั่งเว้าเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้คือความเป็นจริงเนาะค่ะผู้เพิ่นโชคก็สิได้เนาะค่ะผู้บ่โชคก็เอาแต่19กับ90น่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแม่ครูก็คือให้เห็นเนาะค่ะเห็นนี่เพราะว่าแม่ครูก็
ค่ะ
มื้อนั้นไปนั่งกินข้าวรอบสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นก็ เหมาให้แหน่ว่าซั้นบ่มีผู้เหมาให้ว่าซั้นว่าเหลือแต่ตัวนี้แล้วว่าซั้นชุดละห้าใบค่ะอาญะอากันชุด
อาญะอยู่พี่น้อง เต็มมือพี่
0606 ค่ะ
ค่ะ
06ครับพี่น้อง
ค่ะมีแต่06เนาะค่ะมื้อแรกเนาะค่ะที่ปู่บอกให้ไปหยิบไปจับให้ไปหยิบ90กับ60เด้อปู่ว่าเพราะว่าแม่ครูซื้อเลขกลับอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
มื้อไปขึ้นเงินน่ะค่ะแต่ว่างวดนี้บ่ทันถามปู่ค่ะสิถามมื้อนี้ล่ะค่ะว่า
อืม ครับ
สิไปขึ้นเงินปู่สิให้ไปหยิบตัวใดจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นเลาให้ไปหยิบ60 069 009ที่วัดโพธิ์ซุมเนาะค่ะ
ครับ
แจก100ใบค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าจักผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โชคดีกันหลายคนครับพี่น้อง
ก็ ค่ะ
FC
เพิ่นว่าทางหน้าสามตัวก็มีท้ายสามตัวก็มีเพิ่นว่า
งวดที่แล้วแม่ครูได้หลายบ่ค่ะ
งวดที่แล้วนะคะงวดที่มันออก 09ได้ล้านกว่าค่ะ
06 โอ้ 06
ได้ล้านกว่า
อืม
นี่เด้ค่ะ
อยู่ค่ะ ค่ะงวดนี้ก็ได้แต่ว่าก็สิบ่ได้เท่าเก่าเพราะว่ามันบ่แม่นตัวเน้นค่ะ
ครับ
แต่เป็นตัวรองเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเน้นๆหนักๆก็คือ19กับ
ค่ะ
อืม
90 ที่แม่ครูเน้นแต่ว่าอันนี้ก็คือรองไว้ก็คือ
ครับ
นี่ล่ะค่ะรองไว้ก็คือ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
แต่นี่ก็เต็มมืออยู่พี่น้อง
<laughs> แต่นี่ก็เต็มมืออยู่
<laughs>
แต่ว่าผู้ได้หลายอีหลีก็คือเอกเนาะค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ปู่ก็ทักไว้เด้เสี่ยเอกว่าซั้นเอาจั่งซี้เอาจั่งซี้โครงกันคนละครึ่งกับพ่อ จั่งใดก็ได้โชคว่าซั้นโชคสิอยู่นำเอกบัดนี้เลขรถท้ายรถเอกก็60เนาะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ปู่ทักไว้แล้วก็พร้อมทั้งทักของยิ้มพ่อสิให้รางวัลทำงานดีเลาว่า
อ
เพิ่นก็โชคดีเนาะค่ะเทิงเจ๊แตงโมเทิงยิ้มค่ะก็ได้ซุผู้ซุคน
ืม ได้ผู้ละแสนละแสนเลยค่ะ
ค่ะได้หลักแสน
ผู้ลางคนว่าเต็มตีนจานแหล่ว่าซั่นบ่แม่นเด้พี่น้องผมไปถ่ายรถไอ้
ค่ะ
จารย์แหล่บ่ได้นำหมู่
ตายิ้ม แม่น
ที่แท้ว่ามันจันแหล่ได้เต็มๆแม่นบ่
บ่แม่นอาจารย์แหล่ได้
บ่แม่นครับไปถ่ายทะเบียนรถไอ้ตายิ้มนะแล้วไปเว้าออกเต็มตีนเลยพี่น้องเต็มตีนเลยแล้วเมื่ออาดลาดพี่น้องตายิ้มว่าแอดไอ้ว่าอาจารย์แหล่ถูกเรียกหลายนี่บ่แม่นพี่น้อง
ค่ะ บ่แม่นจันแหล่ถือได้จันแหล่ถ่ายให้คนเบิ่ง <laughs> เป็นเลขท้ายรถของยิ้มเนาะค่ะที่ปู่ทักเนาะค่ะรอบ
บ่แม่น แม่นครับแม่น
ค่ะ
สุดท้ายโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปู่ว่าให้ไปล้างออกเนาะค่ะไปล้างรถอย่าให้พ่อจ้างเถาะให้ไปล้างรถอยู่ท้ายนั่นน่ะเลาว่าแดง
ค่ะ
ครับ
ท้ายแดงจึ่งครึ่งอยู่เลาว่าจั่งซี้
อืม
พ่อใหญ่ยิ้มก็หยอกปู่เนาะค่ะล้างติพ่อล้างติเออล้างหั้นล่ะคันบ่ล้างมันก็บ่ออกล้างล้างให้มันออก
อ๋อ
ไอ้ยิ้มได้หลาย
เพิ่นก็เน้นล้างซะตั่วเพิ่นก็เน้นล้างสองตัวซะตั่วเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้ปู่ให้ไปค่ะคุณแม่
งวดนี้ปู่ว่าบ่ทันปล่อยค่ะแต่
โอ
ครับ
ว่าเราก็ฟังเบิ่งเนาะตาม
้
ครับ
ค่ะ
คลิปค่ะตามคลิปแต่ว่าก็มีแด่อยู่ดอกแต่ว่าอาจสิเป็นอาหารกลางวันรายวันไปจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รึแม่นปู่เลาก็สิมื้ออื่นก็บ่จักเนาะค่ะมื้อวัน
ครับ
ค่ะ
ที่19 แต่ว่าปู่เน้นอยู่เดะวันที่19แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่า
ครับ
โอ้ 19เนาะ
ครับ
ลืมหยิบจับไว้เดะ
บ่แน่เดะค่ะ
ครับ
1991เพราะว่างวดว่างหั้นคนเอาหลายเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้ก็บ่แน่บางเทื่อบางทีเลขปู่อาจสิออกนำก้นก็ได้
19 แต่ว่าก็
แต่ว่าเพิ่นก็เน้นอยู่เดะว่า 19
9กับ 6ตัวเดียวกันเดะแม่
แม่น
เห็นบ่บางหัน09 06
<laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อล่ะค่ะ
กันไว้แหน่เด้อพี่น้อง
19แล้วก็16เด้อจานแหล่เขียนให้เพิ่น
โอ้
ครับ
นำแหน่
คัน09เบิกทรัพย์ก็สิได้นำอยู่
บ่แน่เพราะว่าว่างหั้นคักหลายเนาะ 19 เนาะพากันซื้อคักแล้วบัดนี้ปู่ก็บอกว่าให้ไป
อืมค่ะแม่น
วัดโนนจำปาให้เอาน้ำไป19แพ็ก
ๆอืม
น้ำ 19แพ็กแล้วก็พร้อมทั้ง
เดี๋ยวครับเป็น
ให้ไปวันที่19พร้อม
ครับ
ให้ไป 19 พร้อม
ค่ะระบุคือวันที่19แต่ว่าจั่งใดก็อย่าถิ้มเนาะค่ะแม่นบ่มักก็อุตส่าห์เอาใบสองใบเนาะค่ะ
อืม
ค่ะเพื่อ
ครับ
เอาพอได้ลุ้นห่าเราเป็นผู้โชคดี
มาเนาะ
<laughs> ค่ะก็บ่แน่เนาะ อันนี้แม่ครูบ่ทันไปขึ้นเงินเด้อค่ะบ่อันนั้นก็สิเป็นมื้ออื่น
ครับ
ค่ะไปขึ้นเงินแล้วก็สิหยิบจับสิลองเสี่ยงขอถามปู่ลองเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ต่องวดพู้นล่ะค่ะงวดก่อนปู่ว่าให้ไปหยิบเว้ากับไอ้วันอยู่ว่าไปหยิบแม่จำได้บ่ปู่บอกให้แม่ไปหยิบ9009กับ 6006ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังแม่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
ครับ
ได้ไปหยิบเอกก็ว่าได้6ผมได้เต็มอาญะอยู่60ว่าซั้นเอกว่า
ค่ะ
อืม
แม่คือได้แต่06เอกก็เลย
ครับ
มื้อนี้ต้องถามปู่ก่อนเนาะค่ะว่าสิไปหยิบ
ค่ะต้องถามปู่มื้อนี้ FC นะคะเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะค่ะเป็นผู้โชคดีคุณแม่เพิ่นก็ได้เรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มาถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
FC อยู่ไกลอยู่ไกลที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาเนาะค่ะสิฝากทางช่องมาแล้วก็ทางแม่ครูเนาะค่ะเอารายชื่อขึ้นให้เนาะค่ะเอาจักหน่อยจั่งรอติดตามปู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
งามๆคร
มากค่
ค่ะขอบคุณห
ับ
ะ
ลายๆค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่หอมหวนนะฮะปู่ตาได้ มาบอกนะครับเนาะมี1916 9161นะครับเนาะ ลองพิจารณาดูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมถ้าชอบแนวทางของแม่หอมหวนนะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ